เลขที่คุณชอบคือเลขอะไรคุณป๋อง
เอาตัวของผมไม่มีความรู้นะเลือกจากชอบนะชอบเลข13คือชอบเพราะว่าเราอาจจะเพราะเราทำรายการผีมั้ง
เออ อืม
ก็เลยเข้าใจว่าไอ้เลข13มันอาจจะเป็น lucky number สำหรับเราอะไรเงี้ยครับ
แต่จริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าอย่างพี่ป๋องเขาเป็นคนอีกกลุ่มนึงไงคือเป็นคนเฉพาะกลุ่มเลข13ซึ่งมันเป็นเลขที่แรงนะมันเป็นเลขที่แบบความขัดแย้งบ้างนะครับความแรงบ้างอุบัติเหตุการผ่าตัดนะหรือว่าแม้กระทั่งคือ3เนี่ยบางทีมันเป็นตัวแทนของความตายด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับดังนั้นเนี่ย พอมันมาอยู่คู่กับเลข1อ่ะมันก็ยิ่งทำให้เกิดความแรงมากขึ้น
อืม
แต่ว่าด้วยลักษณะงานของเขาแบบนี้อย่างที่บอกกลางคืนทำงานกลางวันนอนลูกเมียไม่ได้สนใจอะไรแบบนี้
เดี๋ยว
นะฮะ
เอาอันนี้ดีแล้วกลางวันนอนกลางคืนทำงานลูกเมียสนใจ
วันนี้ได้เงินสดไหมวันนี้ได้เงินสดไหม
เงินสดก็ดีแต่ที่รายการนี้ให้น้อยเนอะให้มา 2,000 เอง
วันนี้ได้เงินสดเนาะ
ให้น้อยจังเลยรายการนี้
ว่าจะให้1,300นะเห็นแล้วชอบเลข13นะครับแล้วเนี่ยก็ต้องย้ำว่ามันก็ดีสำหรับในบางกลุ่มบางอาชีพ
ไม่
ครับ
ครับ
แต่ผมว่าเขาชอบเลข 13ก็จริงแต่ไม่รู้ใช้เลข13หรือเปล่า
เขาเหมาะ ใช่ไหม
ใช้ครับ
ใช้ในอะไรบ้างใช้ในอะไรบ้าง
นางชอบ เช่นอะไรในเลข 13ทะเบียน
ใช้ทะเบียนรถฮะ
อ๋
รถ13 ว่ะ
ทะเบียนรถ
อ
ทุกคัน13หมดไอ้นี่ไปขอเขา
เออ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 
แบบไปไหว้เขาเขาก็ให้มาก็ยังโชคดีอะไรเงี้ย
เออ
อ่าฮะ
ก็แปลกแต่ก็อย่าลืมว่าอาชีพของเขามันอาจจะแตกต่างจากเราเพราะว่าโอเคเขาทำรายการเหมือนเราจริงแต่ก็เกี่ยวกับความเป็นความตายเหมือนกัน
จ้ะ
แต่ก็ไม่แน่นะถ้าเขาเปลี่ยนแปลงจาก13ยอมเปลี่ยนนะมันอาจจะไปกว่านี้นะ
ถูกต้องป่ะ
เนี่ยพี่แท่งพูดถูกเนี่ยคุณหมอว่ามีคนเคยพูดเรื่องนี้เหมือนกันแต่ว่าผมเปลี่ยนได้ไหมคือผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้
เออ
อืม
มันใช้13มาตลอดเพราะพี่แท่งพูดเรื่องนี้มีคนเคยทักเรื่องนี้ว่ามึงไอ้ป๋องถ้าไม่ใช่13อ่ะไปเลขอาจจะดีกว่านี้อีก
อืม โหไปกว่านี้อีก
จริงก็ดูเพื่อนเธอสิกันชัยเพื่อนสนิทเธอไปถึงไหนแล้วล่ะป๋อง
เนี่ยผมไม่ถามว่า
การใช้เลขอะไรฮะ
หนุ่มชอบอะไรวะ
เลข6
เลข 6ก็
เลข 9
69 หนุ่มชอบ
มีเลข6 เลข6
นี
69
6 9เพราะมันช่ อบท่าพิสดารในหนุ่มอ่ะ
เลข
<laughs> เราชอบเลขตองไอ้หนุ่ม69 เหรอ
เหรอ ทำไมพี่แท่งบอก13ในความคิดของพี่แท่งเป็นยังไง
ผมว่าเครียดนะจริงๆมีความคิด
อ๋อป๋องเป็นคนเครียดสิ
มีความคิดเห็นเขาหัวเราะเฮฮามีเรื่องให้คิดตลอดเวลาแล้วก็เครียดสมองเขาเนี่ยจะไม่ค่อยปลอดโปร่ง
ใช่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  อ่าใช่
แล้วมันนำไปสู่การที่คุณนอนน้อย คุณนอนดึก
อ๋อ
ไม่พี่แท่งจะบอกว่าเขาหมกมุ่นอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
<laughs> ไม่ใช่ ตัวเลขพาเขาไป
ตัวเลขพาไป
ตัวจริงเนี่ยเขาเป็นใสบริสุทธิ์คนดี
มาแรกไงเพื่อนต้องเปลี่ยนเป็นเลขอะไรวะ
14
จริงเหรอ
เฮ้ยเพิ่มเลขเดียวเอง
เพื่อจะเร็ว
14 15
เพิ่มเลขเดียวเอง
14มันหมายความว่าอะไร
เฮ้ยโอเค
14 15
พี่แท่ง
เขาเป็นดีเจ
ดีเจตอนนี้ขึ้นไม่มีอยู่ชวนมาอยู่ด้วยยังไม่มา
อยู่
เดี๋ยว
เลยเนี่ย
ยังมีอยู่
เอาตกงานเหรอนี่ต้องเปลี่ยนเลยนะต้องเปลี่ยนเลยนะปีนี้
อ๋อเหรอ14เหรอ
14 เป็นเรื่องของการเจรจาคุณหมออยู่
ใช่ใช่ใช่
แล้วฮะ
แต่ผมว่าอย่างพี่ป๋องเนี่ยอาจจะไม่ได้มีปัญหาเพราะตัวเลขหรอก
ครับอ้าวนี่ไงไป
ทำไมอ่ะ
มันเป็นเรื่องตัวเรามากกว่า
เรื่องอื่น
พี่หมอนี่จริงๆเลยส่งเสริมน้องสิครับโอ้โถ
ไม่ หมอรักษาสิครับอย่าทับถม
โอเค
เอาวันนี้เราออกรายการด้วยกันนะติดตามเลยถ้าเขายอมหลุดออกจากเลขนี้ผมว่าเขาไปกว่านี้อีก
อ่า
อุ้ย
แล้ว
อืม
เฮ้ยผม
โทรศัพท์ล่ะ
เบอร์โทรศัพท์ลงท้ายด้วย
4 ตัวท้าย4ตัวท้าย
19 4ตัวท้ายมี1319ครับ
โอ้ยมี13 อยู่นะ
1319 เป็นไง
19โอเครุ่งเรืองแล้วก็มีความก้าวหน้ามีพลังเป็นคนทำอะไรเร็วใจร้อน
ใช่
นะฮะแต่ว่า13ก็ยังมีความคิด
อีก
มันเป็น131ด้วย
131 ด้วย
131แปลว่าอะไรพี่
เพราะว่ามันเป็น 1319
คุณมี 1มี3มี1อีกตัวหนึ่ง
เหรอ
อย่างเงี้ยถามพี่ชาติก่อน 131มันแปลว่าอะไร
ล้อมคุณอยู่
ผลมันจะคล้ายๆกันครับคือมันมี13แล้วก็31ก็อย่างที่บอกกับคือ
อ๋อมันสองกลับไปกลับมา
มันได้มันโต๊ดอ่ะมันสลับไปสลับมา
เอ๊ะคุณอย่าพูดคำว่าโต๊ดนะช้าง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้
ฝากซื้อสัก20สิ
โต๊ดคืออะไรครับ
มันสลับไปสลับมาดังนั้นเนี่ยถ้าลองแล้วมันไม่ได้ ลำบากหรือเสียหายอะไรเนี่ยเอาต่อไปพี่ป๋องอาจจะเป็นแบบพิธีกรรายการแบบสวนกระแสอะไรเงี้ยได้นะ
เดี๋ยวเขามีโหนกระแสผมจะไปสวนกระแส
นี่เลยโหนกระสือ
แล้วจิ้งจกทักจะกลับมาทักคุณใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:45 น.
จิ้งจกทัก